หนุ่มๆ สี่คนที่แต่งชุดลูกเสือเนี่ยนะคะ วันนี้มาแก้วิชาลูกเสือ ก็คือเวลาเรียนไม่ครบใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เวลาเรียนไม่ครบ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กคนแรก เหล็ก ทิว แท็ก วี เวลาเรียนไม่ครบ แต่แม่ ผอ. อนุญาตให้เข้าค่าย วิชาเข้าค่ายน่ะผ่านแล้ว มาแก้เวลาที่ไม่ครบ เช่น เดินไม่ครบ เวลาเรียนไม่ครบ ก็มาเป็นจิตอาสา อยู่กี่อาทิตย์นะลูก 4 อาทิตย์ เดือนหนึ่งอะค่ะ เดือนหนึ่งเพื่อนๆ เขาปิดเทอมไปหมดแล้ว แต่มาทุกวันจันทร์ ต้องแต่งชุดลูกเสือมาทุกวันจันทร์นะ ทีนี้นี่ ลูกก็ต้องทำ ต้องรับกติกาให้ได้ เดี๋ยวแม่จะบอกว่ากว่าจะเป็นชุดลูกเสือที่ลูกใส่ เขาเรียกว่าชุดพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่คือชุดพระราชทานนะนี่ลูก ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์กองลูกเสือไทยในสมัยนั้น และทรงตั้งกองลูกเสือไทยขึ้นมา ในสมัยตั้งแต่รัชกาลที่ 6 ขึ้นมาเลย ก็สืบเนื่องมาจนเท่าถึงทุกวันเนี่ย จุดประสงค์เนี่ย เหล็กรู้ไหมว่าจุดประสงค์ว่าทำไมจะต้องเรียน โอ้ย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น จริงๆ นะ เราคิดไปเอง เราเอาเงินมาเติมเกมเนี่ยก็ยุ่งยากอยู่ ไม่ได้ยากเลย ถ้าคิดว่ามันไม่ยาก ถ้าคิดว่ามันไม่อคติ มันก็ไม่อคติ มันมีวิธีคิดนี่ ทั้งโลกนี่เรียนวิชาลูกเสือหมด วี แท็ก ทั้งโลกนี่เรียนหมด ทิว เหล็ก เรียนหมด ทุกวันนี้นี่ไม่มีป่าแล้ว ทำไมจะต้องใช้วิชาลูกเสือของพระองค์ท่านด้วย เราก็ปรับตัวให้มันเข้าสิ บางครั้งนี่การซึมซับธรรมชาติ คือการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับพลังจิต พลังวิญญาณ และพลังความเป็นมนุษย์ พระองค์ท่านคิดเก่งมาก ในเรื่องของการซึมซับธรรมชาติ ลองได้เดินรอบสนามไม่เหนื่อยเลย แม่ว่ามีความสุขด้วยซ้ำ เห็นใบไม้ร่วงไหมทิว เห็นไหม แท็กเห็นไหม เหล็กเห็นผีเสื้อบินด้วยไหม เห็นไหมลูก วีเห็นนกบินไหมลูก เราก็จินตนาการไป ทำไมเราจะต้องอยู่กับจอสี่เหลี่ยม ไอ้ที่มันฟันกันฆ่ากันยิงกันทุกวันอยู่เนี่ย ที่เรียกว่าเกม เห็นไหม นั่นคือคนคิดตั้งแต่ 100 กว่าปีที่แล้ว พระองค์ท่านคิด100 กว่าปีที่แล้ว เก่งขนาดนั้น เนี่ย การมีวินัย การมีเพื่อน การยืดหยุ่น การปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดี เนี่ยพระองค์ท่านสอนหมด เรื่องนี้เนี่ย ให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะต้องมีความรักเป็นพื้นฐาน เหมือนเรารักพ่อแม่รักครอบครัว เราก็รักครอบครัวใหญ่เราคือรักประเทศไทย มันจะไปยากอะไร วิธีคิด มีคนเยอะแยะอยู่ในนั้นเนี่ยต่อต้าน แล้วเราก็ไปต่อต้านกับเขา จะไปต่อต้านทำไม สิ่งไหนที่มันดีก็ทำต่อไปสิลูก ต่อไปนี่แม่คนนี้ แม่ผอ.คนนี้60 ปีแล้วปีนี้เขาบอกอายุเฉลี่ยของคนไทย 72 แม่ก็มีชีวิตอยู่กับพวกเธอ 12 ปี พวกเธอก็จะต้องสู้ต่อไป เพื่อให้ประเทศไทยอยู่รอดเข้าใจไหมลูก บี ไม่ใช่แม่ละ นี่คือการส่งต่อ มันจะต้องเริ่มมาจากความรักก่อน รักในความเป็นไทย รักในครอบครัวของความเป็นไทย มันถึงจะรักเผ่าพันธุ์เชื้อชาติไทย ทำไมแม่จะต้องส่งต่อ ทำไมแม่จะต้องเหนื่อยขนาดนี้ คนทุกคนจะต้องตายหมด แล้วอีก 12 ปีนี่พวกเราตอนนี้ 16 ใช่ไหม อีก 12 ปีพวกเราเพิ่งได้ 28 จำคำของแม่ไว้ ยังไม่ถึง 30 ปีเลย แม่หายไปจากโลกนี้ เราจะต้องรักเผ่าพันธุ์และเชื้อชาติไทย มันจะเปลี่ยนไปกี่ร้อยกี่แบบก็ช่างหัวมัน โอ้ขอโทษ ขอโทษนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปกี่แบบกี่อย่างก็ช่างเขา สี่ห้องหัวใจจะต้องมีเรื่องนี้เป็นพื้นฐานของมโนสำนึก ของความเป็นไทย และเผ่าพันธุ์ เราเผ่าพันธุ์ไหนล่ะ ในบัตรประชาชนสิ เขาเรียกว่าทิวเกิดมาเป็นเกิดมาเขาก็บอกว่าเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยใช่ไหมนั่นแหละ มันก็จะติดตัวเราไปจนตาย สู่ลูกหลานก็อีก ต่อต่อต่อกัน เนี่ย อย่างนั้นนี่ วิชาลูกเสือไม่น่าเบื่อ เข้าใจไหมเล็ก เข้าใจไหมแท็ก วี ทิวนี่แม่พูดกับเขาบ่อยๆ เพราะว่าตัวใหญ่ ฉะนั้นนี่ เราก็รำลึกเวลาใส่ทีไรก็ชุดพระราชทานจากพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ไม่ต้องรักพระองค์ท่านมากหรอก แค่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ในเผ่าพันธุ์ของเรา แค่นี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่แล้ว เข้าใจไหมลูก เอา ขอบคุณไหว้สิ ไม่ต้องยืนเนี่ย ไม่ได้ใส่หมวก ไม่ต้องทำความเคารพ ไหว้งามๆ ที่แม่สอนสิ นิ้วชิดติดกันทุกนิ้ว ตั้งไว้ที่หว่างอก ก้มลงไปให้นิ้วชี้จรดที่ระหว่างคิ้ว ก้ม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ค้างไว้ แล้วค่อยเงยขึ้น ดีมากลูก ดีมาก แค่เนี้ย เข้าใจหรือยังทีนี้ เอ้า ปิดเลย